มันหมดเลยเนี่ยพี่อะ มือ
มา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 
ปัก อี พี
ตรงนี้แหละ
มามันมาโหล
ตรงนี้แหละบ้าน OG นะบ้าน OG นะนะบ้าน OG เลย
พี่โรนปักนะ
มึงชนรถมันดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงชนรถมันออก
มาแตงใต้บ้านอ่ะใครมือวะ
มันชนคนพังเลย
มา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 เล่นเล่นเล่น
คนโดน
ไอ้ดำหลุดไอ้ดำหลุดไอ้ดำไอ้ดำชนรถมันออกชนรถมันออกชนรถมันออกมึงฟังกูใครมี อี พี มึงปักตรงถนนเลยปักตรงถนนเลย
มันปักมันปัก
พี่รู้พี่รู้ยิงกดได้ป่ะเดี๋ยวผมซ้ำให้
กดดำอยู่
พี่รู้ยิงกดได้ป่ะ
มันปักพี่พี่โรระวัง
ใครเขาเหม่อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่มันตกรถตายสอง
เออเออเอามันหนองฟานเอามันหนองฟานเอามันหนองฟาน
ไปถือศพไปถือศพ
เอามันหนองฟานเอามันหนองฟานก่อน
ซ้ำไม่ตายตรงนั้นอ่ะซ้ำซ้ำไม่ตาย
ศพมาเล่นนะ
ถือศพเล่นถือศพเล่นมันเอาเคสเพื่อนมาด้วยนะมันเอาเคสเพื่อนมาด้วย
เอาศพก่อนเอาเคสเพื่อนก่อนเอาเคสเพื่อนก่อน
มันเอาเคสเพื่อนมาด้วยนะ
ยิงรถก่อนรถก่อนบนรถ
เฮ้ยเอามามาหัว
ชนมันเข้าชนมันเข้า เอ็ม พี เลยชนมันเข้า เอ็ม พี เลยได้ยินเปล่า
ใครว่าหัวสีชมพูอ่อนๆเนี่ยมันเหม่อทำไมเนี่ย
มันชูเพื่อนนะมันชูเพื่อน
พี่ปัก อี พี ดิใครมี อี พี ปัก อี พี หน่อย
เฮ้ยปัก อี พี หน่อยโดนเบอร์นาโนจีอ่ะพี่ข้างข้างในอ่ะ
มึงลงดิมึงลงดิใครมี อี พี มึงลงดิมึงลงดิมึงลงไปปักดิมึงลงไปปักดิ อี พี อ่ะมึงลงหน่อย
เอ็ม พี ผมหมดแล้วนะพี่พี่โลพี่บอก
อะไรนะ
ปืนมา
เอ็ม พี ผมหมดแล้วนะ
ตัวซูเปอร์ตัวปืนตัวปืน
ไม่ได้เอามาผมเก็บเก็บไว้
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
วิ่งมาหลังบ้านเลย
ผมเลขไอ้นี่เลขอะไรวะหนึ่งสองสองศูนย์
มาหลังบ้านเลย
ไปปัก อี พี ตรงนี้ตรงนี้ลงไปไอ้มันปักแล้วมันปักแล้วมันปักแล้ว
ขอเอ็นลายแดงอ่ะมาเล่นมาเล่นตรงวงไงไปมาเล่นตรงวงไปไปไปมาเล่นตรงวงมาเล่นตรงวงเพื่อน
หัวเขาหัวเขาหัวเขาดัน
มาเล่นตรงวงเพื่อนไปไปไป
พี่เคสเพื่อนพี่พี่โล
ซ้ำที่เดิมแล้วพี่เนท
ชนชนมันเข้ามาได้
เออเดี๋ยวพี่กลับไป
กดดิไว้
โดนโดนโดน
เฮ้ยพี่ไว้กดกดไอ้ใครอยู่บนบ้านนะมึงกดให้เพื่อนหน่อยทางขวามึงเห็นไหมหน้าเพื่อนโดนอยู่
ปืนปืนปืนถือหน่อย
กดได้หน่อย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ขึ้นมา
ดูหลังดีๆมึงดูหลังดี
หลังบ้านเลยหลังบ้านเลย
ดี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 
หลังบ้านเลยหลังบ้านไปหลังบ้านเลย
กดให้อยู่กดให้อยู่
ไอ้นี่ไอ้นี่กดไว้ไอ้นี่กดไว้
รอบนอกปืนมันเยอะเลยปืนน่ะปืนมันน่ะ
มีพีหน่อย
มึงอย่านัวกูฟังไม่ออก
ลงไปปัก อี พี ตรงนี้ลงไปปัก อี พี ตรงนี้ลงไปปักลงไปปัก
ให้ปี
ค่อยๆคอมึงค่อยๆคอค่อยๆคอค่อยๆคอไฟ
เข้าไป อี เอ็ม พี มาชวนมาเข้า อี เอ็ม พี มารถมาหน้า
ชนมันเข้าชนมันเข้าชนมันเข้า
ยิงคนยืนให้หน่อยในไฟยิงคนยืนให้หน่อยปืน
ยิงยิงยิงบนรถให้หน่อยยิงบนรถให้หน่อยยิงบนรถให้หน่อย
มึงช่วยเคสเพื่อนด้วยนะ ถ้ามันอยู่ในไฟอ่ะ
เดี๋ยวมันซ้ำเพื่อนนะ
มึงปัก อี พี เลยปัก อี พี ไปเลย
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงเห็นป่ะมันขึ้นไปมันขึ้นไปเอาเพื่อนเฮ้ยมึงยิงดิมึงยิงมันดิมันขึ้นไปเอาศพแล้วบนเนี่ยมึงยิงมัน
เพื่อนโดนซ้ำเนี่ยกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยกัน
เพื่อนหน่อยเอาพี่ไม้หน่อยเอาพี่ไม้เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนขึ้นมาหน่อยเร็ว
เพื่อนโดนซ้ำเพื่อนโดนซ้ำโห
ตกมาตกมาตก
เอาเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยมึงดึงเพื่อนอีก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  เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนตรง อี พี อ่ะเห็นไหมเพื่อนโดนอุ้มอยู่
เอาไปกลางเอาไปกลางเอ้ยปืนรอบนอกเขาเยอะ
เพื่อนโดนอุ้มอยู่ข้างนอก
ปืนรถอ่ะวนวนดีๆหน่อย
ปืนปืนขึ้นรถได้ดีใครปืนหารถขึ้นหน่อยปืนหารถขึ้นหน่อยไปกดปืน
ที่มันวนรถหน่อยใครเล่นปืนวนรถหน่อยหาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยชนชนศพมันเข้า
เข้าหน่อยเข้ายิงเลย
ชนเพื่อนมันอ่ะชนเพื่อนมันที่มันคุมเราอยู่
เสียงไอ้ทีหน่อยดิมึงเอาเพื่อนหน่อยเร็ว
หารถหารถอยู่หารถอยู่มีมี
พี่จะอยู่อย่างนี้
ซ่อมหาซ่อมหาซ่อมแล้วขี่ออก
เฮ้ยไม่มีใครเอาเพื่อนลงน้ำเลยเลย
กูโดนตรงริมน้ำนะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถคันนี้ขึ้นได้คันนี้ขึ้นได้พี่ไว้พี่ไว้คันนี้ขึ้นได้
ซ้ายมานะซ้ายมา
มึงฟังมึงฟัง
คันนี้ขึ้นได้พี่มาเอาคันนี้ขึ้นได้
เฮ้ยมึงเชื่อ
เพื่อนริมหาดหน่อย
มาเอาหน่อยมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
เห็นป่ะเฮ้ยเฮ้ยยืน
ริมหาดพี่ยิงอยู่ริมหาดพี่ยิงอยู่
หาดลูกกดไว้
หลังบ้านโอจีหลังบ้านโอจี
พี่พี่ยิงให้หน่อย
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
ไฟอยู่ไหน
ริมหาดมาหน่อยดิริมหาดเนี่ยมันเอาเพื่อนลงน้ำ
ถือไว้ถือไว้ริมหาดหน่อย
มันเอาเพื่อนลงน้ำน้อง
เอาไปเอาไป
ริมหาดหน่อย
พี่ยิงไปแล้วลงไปเอา
ลงน้ำ
มันตายมันตายมันตายถือศพถือศพถือศพเปลี่ยนปืนไว้ถือศพ
ทำศพ
วิ่งขึ้นมาหน่อยใครถือศพวิ่งขึ้น
ทำศพข้างบนทำศพข้างบน
เงียบก่อนเงียบก่อนปืนปืนปืนบนรถขอขออ้อมไปฝั่งอุโมงค์คนนึงได้ไหมเขายิงฟรีเลยปืนปืน
มึงเอาเพื่อนหน่อยดิมึงหาเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยไอ้มือปืนมือปืนที่หล่นรถอ่ะมึง
รถขึ้นมา
พยายามพยายามขึ้นแล้วพยายามขึ้นแล้วมันซ่อมมันซ่อมไม่ได้ซ่อมออกไม่ไป
ตายแล้วดึงศพขึ้นมาบนอุโมงค์ได้ยินเปล่าเอ้ยบนไอ้บ้านโอจี ดึงศพขึ้นมาบนผมทำศพให้ตีตายดึงศพขึ้นมา
ใครเป็นปืนหัวขาวใครอะปืนป่ะขึ้นรถพี่
มายังศพมา
ใครปืนขึ้นรถไม่ดีปืนมาขึ้นมาแตงมาหน่อย
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
บนเขามันเยอะนะ
มารับบน
ศพขึ้นมาตีตายแล้ว
นี่นี่พี่ขึ้นเองพี่ปืนพี่ปืน
เออว่ะเห็นเปล่าร
ถอยู่ไหนรถอยู่ไหนโอเล่
เออดึง
ขึ้นใน อี เอ็ม พี
เฮ้ยมันชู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 
เฮีย
มาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาบนบ้านเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดนกระเด็น
บ้านเอ้ย
เฮียรถพังไอ้เฮีย
ดึงดึงขึ้นไปมึงดึงขึ้นไป
มันมันเด้งกลับวะ โอ้โอ้
เฮ้ยมึงฟังเพื่อนมึงช่วยคอไฟหน่อยเร็วไอ้ไฟมึงช่วยคอไฟช่วยคอไฟหน่อยเร็ว
เล่นก่อนเลยเล่นก่อน
เอาหน่อยมึงเอาหน่อยพูดกันเยอะพูดกันเยอะพูดกันเยอะ เฮ้ยมึงขอตลอดตลอดขอตลอด
มึงดึงศพมาดึงศพมาสะพานลงแมพดึงศพมา
ดึงศพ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 
คอนคอนี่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 เพื่อน
เพื่อนเอาไปมันนะเพื่อน
ขึ้นมา
รถกูตกน้ำนะรถกูตกน้ำริมเล รถกูตกน้ำริมเล
เยอะมึงคอเยอะ
ยิงเยอะๆยิงเยอะๆเบอร์นาโนมันของมันจะหมดแล้วมามาแพ็คมาแพ็ค
โอโอเล่วิ่งมา
แพ็ค มาแพ็คทำศพตรงนี้เห็นกูเปล่า
เฮ้ยดูศพเพื่อนหน่อย
เห็นกูเปล่า
นาโนแตกนาโนแตก
ถือศพเล่นถือศพเล่นตรงกูถือศพเล่นปืนถือศพเล่นปืน
ถือศพเล่นปืน
บ้านมาชุบหลังบ้าน
นาโนแตกดูได้
มามามารับกูหน่อยมารับกูหน่อย
รีไฟที่ที่ไรไหน
ขึ้นมามันยิงขึ้นมาดูหน่อยดูหน่อยมันจะซ้ำกูดูหน่อย
มารับกูหน่อยมารับกูหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาแตงมา
พี่
พี่บอยพีน้องออกเลย
ข้างหลังมันเกิดข้างหลัง
ออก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 ริมเลออกริมเลออกริมเลออก
ตั้งเอพีดักกูนะ
ริมเลออก
บ้านเขาตื่นหมดเลย
ไอ้ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ ซ่อมแล้ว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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ช่วยอะ มันหาย
พี่ตายพี่ตาย
ไม้ชุบออได้ชุบออเลย
ไม่ไม่เพื่อนตายไม่ครบรอ
ตายเนี่ย
ไอ้สัตว์
เอาเพื่อนหน่อยริมเลริมเลริมเล
กูเพื่อนกูเพื่อนเพื่อนกูเพื่อน
ริมเลเอาเพื่อนหน่อยริมเลมาเอาเพื่อนริมเลหน่อย มาเอาเพื่อนริมเลหน่อย มาเอาเพื่อนริมเลหน่อย เร็วๆมาเอาเพื่อนริมเลหน่อย
พี่ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยพี่หรอออกมา
กูออกไม่ได้นะกูโดนตรงริมเลนะ
พี่พี่
คุยอะไรอีสัตว์อีเจ็ด
พอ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 ถือศพเปลี่ยนปืนพออย่าเพิ่งบัฟอย่าเพิ่งบัฟเดี๋ยวกูให้แสดง
ฮัลโหลถือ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 ศพอีลูน่าหน่อยถือศพอีลูน่าหน่อย เฮ้ยถือถือศพไปหน่อยผม
ฟอสมึงถือศพดิ
ถือ
ฟอสมึงถือศพดิถือศพไปหนึ่งดิกูจะเอาศพอีกศพนึง
ศพลูน่า
ชิวแล้วเว้ยชิวแล้วชิวแล้วไม่
เว้ยอะไรไอสัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวมึงแพ้กูป่ะแพ้กูแล้วป่ะ
ได้เพดิอย่าสงสัยได้เพ
reset เลย reset เลย
อะไรเอ้ยกินแล้วเหรอกินแล้วเหรอกินแล้วเหรอ
กินแล้วเหรอได้กินแล้วเหรอได้
กินแล้วเหรอนายได้กินเหรอ
กูอะฟอสเทพสงครามมึงอะของจริงไอ้โง่มึงอะของปลอมไอ้กระจอกไอ้สัตว์
มึงอยากต่อเมื่อไหร่มึงเด้ง
นะกู
จะต่อเมื่อไหร่
ไปเรียเขากระจอกไอ้สัตว์
กูไม่ตายเพื่อนต้องเกิดไว้กูไม่ตายเพื่อนต้องเกิดมึงจำไว้มึงเอากูเนี่ยก่อนเนี่ย กูอะตัวถือชุบออยควาย
คนที่มึงบอกว่าทำอะไรไม่ได้เมื่อวานเนี้ยมันกลับมาเล่นมึงแล้วไอ้โง่
โอ้ยเหี้ยได้แค่ไฟไฟเมื่อวานไฟเดียวไอ้สัตว์
ดีใจดีไอ้เหี้ยโดนกูปล่อยไก่ไอ้เหี้ยยิ้มดียิ้มดี
มึงแก๊งเฮียเนี่ยไอสัตว์ชนะไฟใหญ่อุ้มในสามเคสมึงรั่วไอ้รั่ว
มึงมึงดูครับไอ้เหี้ยไฟใหญ่กูกูอุ้มได้กี่เคสไอ้โง่แก๊งมึงอะเตียว
ได้ได้พี่ดำอยู่ไหนพี่ผมผมมีห่อ ได้ได้ได้ผมกำลังเอาห่อไปให้ผมเอาในห่อผมมีรถนะไอ้ในรถผมมีห่ออีกอันหนึ่งอะ
มันไม่ฟังเสียงกูเลยกูบอกว่าเพื่อนโดนตรงริมเลไอ้เหี้ย กูว่าอีพีดักมันต้องสองอันอะ
พี่ดำอยู่ไหนพี่ดำอยู่ไหนพี่ดำ พี่ดำเลขอะไรพี่
เก้าห้าหกน้องเก้าหกน้อง เออ ไอ้เฮียมีแต่กากอีลูน่าทำไปทำเทคมึงไปเรื่อยควาย
กูจะหลุด
เอ้ยกบหลุดกบหลุดกบ โลโลกบ